หน่วยที่ 10 การนำเสนอสื่อดิจิทัล รายวิชาการออกแบบสื่อดิจิทัล สาระการเรียนรู้ของหน่วยที่ 10 นี้จะประกอบด้วย 1. ความหมายการนำเสนอ 2. หลักการพื้นฐานของการนำเสนอ 3. การวางแผนการนำเสนอสื่อดิจิทัล 4. การนำเสนอรูปแบบพรีเซนต์ 5. จุดสนใจในการนำเสนอ 6. การนำเสนอรูปแบบ PDF 7. การนำเสนอรูปแบบวิดีโอ ความหมายการนำเสนอ Presentation หมายถึงการสื่อสารเพื่อเสนอข้อมูล ความรู้ ความคิดเห็นหรือความต้องการไปสู่ผู้ชม ผู้ฟังโดยใช้เทคนิคหรือวิธีการต่างๆ อันจะทำให้บรรลุผลสำเร็จตามจุดมุ่งหมายของการนำเสนอ หลักการพื้นฐานของการนำเสนอ 1. ดึงดูดความสนใจ 2. ความชัดเจนและความกระชับของเนื้อหา 3. ความเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย การวางแผนการนำเสนอสื่อดิจิทัล 1. เตรียมการใช้สื่อคือเตรียมพร้อมความพร้อมของผู้นำเสนอ ความพร้อมให้ผู้ชมก่อนใช้นำเสนอ ความพร้อมของสื่อและอุปกรณ์ ความพร้อมของสภาพแวดล้อมและสถานที่นำเสนอ 2. การนำเสนอสื่อจะแบ่งช่วงเวลาในการนำเสนอออกเป็น 3 ช่วงได้แก่ช่วงนำเข้าสู่เนื้อหา ช่วงที่ 2 ก็คือการนำเสนอเนื้อหา และช่วงที่ 3 คือช่วงสรุปเป็นช่วงสุดท้ายของการนำเสนอ 3. การติดตามผล follow up ก็มาภายหลังจากการใช้สื่อดิจิทัลแล้วผู้นำเสนอก็ควรทำการซักถามตอบคำถามหรืออภิปรายเกี่ยวกับเนื้อหาของสื่อที่ได้นำเสนอไปแล้วเพื่อสรุปถึงประสบการณ์ที่ได้รับและเพื่อทำการประเมินว่ามีความเข้าใจการนำเสนอเพียงใดและเพื่อประเมินประสิทธิภาพของสื่อตลอดจนวิธีการใช้สื่อว่ามีข้อดีข้อบกพร่องหรือสิ่งที่ควรจะแก้ไขในโอกาสต่อไปอย่างไรบ้าง การนำเสนอในรูปของ Present นะของ Canva เนี่ยจะเหมือนกับ Microsoft PowerPoint ที่จะทำเสนอทีละสไลด์เพียงแต่สามารถใส่เสียงเพลงหรือเสียงบรรยายได้เพราะต้องบันทึกเป็นรูปแบบวิดีโอเท่านั้น จึงจะสามารถใส่เพลงหรือเสียงบรรยายได้ก็อันนี้ดูรูปแบบการนำเสนอรูปแบบ Present นะใช้ 16:9 นะเลือก template แต่ละ template อาจจะมีจำนวนหน้าไม่เท่ากันนะตามตัวอย่างก็จะมีอยู่ 15 หน้านะลากไปวางบนพื้นงานเลยนะครับ แล้วก็ Canva ก็ถามว่าคุณจะใช้ทั้งหมด 15 หน้าไหม ถ้าเราใช้เราก็คลิกที่คำว่าใช้ทั้งหมด 15 หน้า แล้วจะปรากฏงานทั้งหมด 15 หน้าเลยนะครับ ทีเดียวเลย แล้วเราก็ค่อยมาปรับปรุงแก้ไขทีละหน้านะแก้ไขข้อความแก้ไขรูปภาพตามที่เราต้องการจนครบทุกสไลด์หรือเราจะ Copy สไลด์หรือจะเพิ่มสไลด์อะไรอีกก็ได้ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มแชร์นะแล้วก็คลิกที่ Present ก็จะมีให้ present แบบไหนล่ะ present แบบเต็มจอ หรือ present และบันทึก เราจะคลิกที่ว่า present เพื่อนำเสนอนะครับ ก็จะปรากฏลูกศรซ้ายขวาเนาะ เลื่อนสไลด์ไปข้างหน้าหรือถอยหลัง เสร็จแล้วก็แชร์คลิกที่คำว่าดาวน์โหลด เลือกรูปแบบการดาวน์โหลดเป็นแบบ PPTX ก็คือแบบ PowerPoint ก็ได้นะครับ หรือ เราจะเลือกอันนี้คือใช้ในระบบออนไลน์ออฟไลน์ นะแต่ถ้าออนไลน์เราก็สามารถเปิด Canva แล้วก็คลิกดูได้เลยนะครับ นี่มาดูจุดสนใจในการเสนอก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันเช่นการเบลอการเงียบ นะเป็นฟองอากาศกระดาษโปรย รัวกอง นะครับแล้วก็การเปิดปิดม่านนะการทำไมตก หรือมีพายแล้วก็ใบไม้ร่วงซึ่งแต่ละอันก็จะมี แป้นคีย์บอร์ดทางลัดที่ใช้กดเช่นกดตัว D ก็จะเป็นรัวกองอย่างเป็นต้น Ctrl D ก็จะเป็นการรัวกองอย่างนี้เป็นต้น การนำเสนอในรูปแบบ PDF นะพอเราทำเสร็จ <coughs> เรียบร้อยแล้วเราก็คลิกที่แชร์ แล้วก็เลือกคลิกดาวน์โหลดแล้วก็เราเลือกเป็น มาตรฐาน PDF นะ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดก็เสร็จละ PDF เราก็สามารถเอาไปนำเสนอในรูปแบบ PDF ในระบบออฟไลน์ได้นะครับ การนำเสนอในรูปแบบวิดีโอก็จะมี2ที นะให้แบบเห็นหน้าผู้บรรยายเราก็คลิกที่แชร์ นะครับดาวน์โหลด แล้วเป็นวิดีโอ MP4 นะ คลิกที่ดาวน์โหลดก็เสร็จเรียบร้อยแต่ถ้าให้ใส่ให้เห็นหน้าด้วยและใส่เสียงผู้บรรยายด้วยเราก็คลิกที่แชร์ นะคลิกที่ Present แล้วก็เลือก Present และบันทึก คลิกต่อไป ก็ปรากฏหน้าต่างตั้งแต่สไลด์ที่1นะไปที่คลิกที่ไปที่ สตูดิโอบันทึกเสียง จะให้ตั้งค่าหน้ากล้องไมโครโฟนเพราะนั้น ในโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของเรา หรือโทรศัพท์มือถือของเราก็จะต้องมีกล้อง เนาะ นะครับพอตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยก็จะปรากฏรูปหน้าผู้บรรยายแล้วเราก็คลิกที่คำว่าเริ่ม การบันทึก พอเริ่มการบันทึกเสร็จก็นับถอยหลังนะ3 2 1แล้วก็จะเริ่มบันทึกเราก็พูดไป นะพูดไปแล้วก็เลื่อนไปทีละหน้าทีละหน้า นะครับ คลิกลูกศรเลื่อนไปจนสิ้นสุดการบันทึกเราก็คลิกเวลาก็จะเดินไปเรื่อยๆ นะมีหยุดชั่วคราวก็ได้สิ้นสุดการบันทึก แล้วเราก็กำลังก็รอสักครู่กำลังอัปโหลดนะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วก็ปรากฏหน้าต่างลิงก์นะขอบคุณพร้อมแล้วนะเราสามารถที่จะ คลิกที่ลิงก์ก็ได้หรือดาวน์โหลดก็ได้คัดลอกลิงก์หรือดาวน์โหลดก็ได้ นะบันทึกและออกก็ได้ ในที่นี้เราคลิกคัดลอกลิงก์หรือบันทึกแล้วออกและดาวน์โหลดในที่นี้คลิกที่ดาวน์โหลด เก็บไว้แล้วก็ไฟล์ก็จะเป็นไฟล์ MP4 เรียบร้อยแล้ว ก็จบหน่วยที่ 10นะการนำเสนอสื่อดิจิทัล รายวิชาการออกแบบสื่อดิจิทัล อย่าลืมดูวิดีโอประกอบอีกนะครับมีวิดีโอประกอบเฉพาะเลย แล้วทำแบบฝึกหัดท้ายบทพร้อมทั้งฝึกปฏิบัติในใบงานด้วยนะครับ